พืชพี่โดนวิสเก็บเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะยังไม่ทันเท่าไหร่นะฮะแล้วเขาก็เอ่อ run skill มาเรื่อยๆนะครับแบบโดยไม่เก็บไม่กักเลยนะ เนี่ยแมนลันปาก็ตายไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่แบบว่ายังไม่ทันตั้งตัวนะครับเขา สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับ Shadow SD วัน นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Axie Infinity อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทุกคนมาชมเกมเกมหนึ่งนะครับที่ผมแบบ เอ่อตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจอยากให้เพื่อนๆดูนะครับผมเป็นเกมที่ เอ่อเซตของเซตตัวที่ผมเล่นนะครับ ก็เป็นจะเป็นพืชยืนหน้านะครับผมปลายืนกลางและนกยืนหลังนะครับผมแต่เหตุการณ์เนี้ยเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นโดยที่นกไอ้พืชกับปลาของผมเนี่ยได้โดนเก็บไปตั้งแต่ต้นเกมแบบอย่างรวดเร็วนะครับ จนเหลือนกยืนแค่ตัวเดียวครับ ยืนแค่สามรุมหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นแมตช์ไหนนะครับ ทุกคนเออเนี่ยแมตช์ที่พี่ก็ชนะมารัวๆนะครับ ก่อนที่จะเป็นแมตช์นี้นะเออก็มีแบบชนะเจ็ดตารวดอย่างเงี้ยก็มีนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูแมตช์นี้นะครับ นี่เจอแมตช์สีนี้นะครับ เจอกับทีมอะไรเนี่ย เอส เอส แอล วี นะครับผม อ่ะโอเค ไปดูเกมกันเลยนะครับ เกมนี้เขาเขาก็จะเป็นพืชนกแล้วก็บีชนะครับผมเออเป็นพืชยืนกลางเอ้ยพืชยืนหน้าแล้วก็บีชยืนกลางแล้วก็นกยืนล้วงหลังนะครับผม คือตัวเขาเนี่ยจะเป็นนกนกล้วงเนาะเออเป็นนกล้วงหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับโอเค แต่พี่เนี่ยจะเป็น พืชฮิวนะครับผมพืชฮิวกัดแย่งจี้ แล้วก็เป็นปลาปลาแย่งจี้นะครับแปะปลา damage แล้วก็เป็นนกล้วงนะครับผมเออเนี่ยเห็นไหมต้นเกมมานะครับโดนพืชพี่โดนวิสเก็บเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะฮะยังไม่ทันเท่าไหร่นะฮะแล้วเขาก็เอ่อ run skill มาเรื่อยๆนะครับแบบโดยไม่เก็บไม่กักเลยนะ เนี่ยแมนลันปาก็ตายไปอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่แบบว่ายังไม่ทันตั้งตัวนะครับพอมาถึงเขาใส่อย่างเดียวนะครับ เปิดเกมมานะครับ แล้วก็ ทำนกให้พี่ติดพิษด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นกพี่มีจี้อยู่นะครับ ก็ใส่ไปให้หมดตัวเลยครับ ตอนนี้จะเก็บนกเขาคืนให้ได้นะครับ เพราะว่าจะเสียเปรียบนะฮะนี่เห็นไหมเขาหลบได้แต่ก็ยังตายนะครับ เกือบนะครับ ก็ยังมีความโชคดีนะฮะ ต่อไปนะครับเขาก็ run skill มาอีกนะฮะแต่พี่จะทำพยายามจะเก็บพืชเขาให้ได้เขาก็ฮิวนะครับเนี่ย เหมือนสามรุมหนึ่งครับ แต่ว่าเก็บไปได้หนึ่งแล้วก็ยังเหลือสองนะที่แบบเลือดเต็มๆเลยนะทุกคนเออเมื่อกี้สามตัวนี้เลือดเต็มๆเลยนะทุกคนเออเนี่ยเขาก็กัดพยายามจะกัดฮิวกัดฮิวพี่เขาพยายามแบบว่าจะจะเขาเรียกว่าอะไรจะดองจี้นะครับเออการเล่นของพี่ก็คือการดองจี้เนาะ คือเอาเลือดมาเขาเรียกว่าอะไรเอาจี้เพื่อแลกเลือดมานะครับผมเสียเลือดอ่ะตอนเนี้ยเก็บบีทเขาได้แล้วนะฮะก็คือจากสามรุมหนึ่งเหลือหนึ่งต่อหนึ่งนะเออเก็บ เก็บเอ่อ ปลาเขาได้ เอ้ย เก็บเออ เก็บปลาเขาได้ข้างหลังได้นะครับล้วงปลาเขาได้แล้วก็ล้วงบีชเขาต่อนะครับ แล้วทีนี้เหลือพืชตัวเดียวนะฮะ ก็ยังงงเหมือนกันนะว่าจะรอดมาได้ไงนะ เพราะว่าใช้พืชกับปลาเนี่ยเป็นตัวแค่เอ่อยื้อเวลาเฉยครับ เอาการ์ดเนี่ยแต่การ์ดนกของพี่ก็ขึ้นมือนะครับ ทุกคนเออเนี่ยการ์ดเข้ามือ เพราะว่านกเหลือตัวเดียวเนาะการ์ดมันเข้ามือแล้วทีนี้ติดขี้อีกต่างหากนะเราก็เลยทำให้พืชเนี่ยเขาโดนเจ็บนะครับผมเนี่ยชุดเดียวนะฮะแต่ว่าเขาไม่ตายนะเขาพยายามจะกัดแล้วก็เพื่อจะให้ฮิวนะครับเขาพยายามจะฮิวสู้นะครับ เพื่อยื้อไปถึง Blood Moon นะครับผมเนี่ยแล้วก็เข้าถึง Blood Moon นะทุกคน พี่ก็เหลือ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 แค่นี้เขาก็ใส่มาทุก skill เหมือนกันสี่ใบนะครับ แต่ว่าพี่ก็ใส่สี่ใบเหมือนกันนี่ครับ จังหวะนี้ลุ้นมากนะครับ แล้วเขาโอ้โหตายนะครับ จังหวะติดขี้พอดีนะครับ ผมเป็นสามรุมหนึ่งที่แบบโอ้โหโคตรมันนะครับ ทุกคนเออนี่ครับก็เป็นเกมจังหวะแบบมันๆนะครับ โอเค นี่เดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งเกมนะครับ ก็เป็นเกมที่เอ่อสนุกเหมือนกันนะครับ ก็เป็นเกมที่ เอ่อเกมต่อมานะก็จะเป็นเกมที่แบบลุ้นคีนะครับ อีกนิดเดียวก็จะชนะอยู่แล้ว ก็แบบเหมือนจะชนะ แต่ว่าไม่ชนะนะฮะ <coughs> เหมือนจะแบบแพ้แล้วอะ <coughs> นะครับ <coughs> เดี๋ยวดูนะครับ เหมือนจะแบบแพ้แล้วนะ เดี๋ยวดูนะครับ อืมนี่นะครับแมตช์แมตช์นี้นะครับ แมตช์นี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งนะที่มันเหมือนกันนะฮะก็แบบคือมันมันวัดกันที่ damage ต่อ damage นะเป็นเขาเป็นปลา <coughs> ปลายืนกลางนะครับ นก นกยืนหลังนะครับ แล้วก็เป็นพืชยืนกะหน้านะครับเออพี่ก็เซตเดิมนะครับ พืชยืนหน้าปลายืนกลางแล้วก็นกลวกนะครับอ่ะมาถึงเขาก็กัดแย่งจี้มาก่อนเลยนะครับเขาตอด พืชพี่มาก่อนเลยนะฮะ จังหวะนี้เขาก็เล่นพืชแบบหนักๆเลยฮะกะเอาให้ตาย นี่ฮะ กะเอาให้พืชแบบไม่ได้ฟื้นเลยนะครับเรียบร้อยนะฮะพืชก็คือพี่ก็เล่นจังหวะคือ ยอมยอมทิ้งพืชไปเพื่อเอา เอาจี้เก็บมาเล่นนะครับ ในเกมหลังจากพืชตายนะฮะนี่เขาก็ใส่ อืมใส่ปลาพี่หนักมากนะฮะ เกือบจะไม่รอดเลยแบบ คือยังไงก็ไม่ชนะแน่นอนนะเกมนี้ แต่ว่า เก็บนกเขาได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรก็กัดแย่งจี้นะครับ เออกัดแย่งจี้ไว้เพราะว่าเราต้องสะสมจี้ไว้นะฮะ อ่ะจังหวะนี้เขาใส่การ์ดห้าม มานะฮะก็ใส่ไม่ได้ แต่ว่าจะเอาพืชเขาให้ลงนะครับ จะเก็บพืชเขาให้ได้นะครับ <coughs> แต่ก็เก็บพืชเขาได้ไปนะครับ นี่อันนี้ก็พืชเขาไอปลาเขาก็สวนมานะครับ อืม จังหวะนี้ครับสูสีมากครับปลาเขาเลือดเยอะนะฮะแล้วเกาะแล้วจี้เขาก็เยอะนะครับ จี้จี้เยอะพอกันนะฮะแล้วก็นี่ใส่ใส่ไปหนึ่งชุดก่อนนะครับ เพื่อตอดเลือดนะครับ เพราะว่าจี้ยังเหลืออยู่หนึ่งนะครับ แต่เขาก็เอาจี้ไปอีกแล้วครับ จี้เขาเยอะมากครับ นี่ฮะเราแต่เลือดเขาน้อยอยู่ แต่ว่า damage เนี่ยเขารุนแรงนะครับ เนี่ยเห็นไหมเลือดเหลือยี่สิบห้านะครับ จังหวะนี้มาลุ้นกันนะครับว่าเขาก็ใส่มาสี่ใบนะแต่ว่าพี่ได้ตีก่อนนะฮะแล้วไข่ก็ลงหัวไปนะครับ โอ้โห จังหวะนี้นะครับ เรียบร้อยทุกคน จังหวะเดี๋ยวมาดูอีกรอบหนึ่งนะฮะจังหวะสวยมากนะฮะไข่ลงหัวแล้วขี้ไปเลยคือจบนะครับ มันมันลุ้นตรงที่ว่าถ้าไม่ขี้เนี่ยอาจจะไม่รอดนะทุกคนเออเดี๋ยวเขามาดูแบบเร็วๆนะอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูแบบเร็วๆอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะกรอไปเลย อ่ะจังหวะ อันนี้จังหวะเดี๋ยวไปดูจังหวะสุดท้ายนะครับนี่เขาก็จัดไปเล่นจนแบบว่าพืชตายนะครับ ทุกคน เออ ปึ้งปึ้งนะครับ เนี่ยพืชตาย จังหวะนี้เขาก็ใส่มาหมดเหมือนกันครับ ใส่มาหมดเหมือนกันนี่พี่ก็ใส่มาพืชนกตายอ่ะ จะเล่นพืชให้เขาให้ตายบ้างนะครับ เพราะว่าปลาก็จะตายแล้วนะครับ พยายามนวดพืชเขาอ่านวดนวดได้แล้วครับเขาก็นวดปลาคืนครับ แต่จังหวะนี้ครับเหลือตัวตัวนี้ฮะ เนี่ยจังหวะนี้นะครับเหลือตัวตัวก็คือแบบยากนะฮะที่ว่า จะเอ่อปิดเขาได้นะฮะแต่ก็ พยายามจะนวดเขาเหมือนกันนะเขาก็มีจี้เยอะนะฮะเนี่ยเขากัดขโมยจี้แต่ว่าตัวพี่มันได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเอ่อ ความเร็วในการโจมตีอ่ะเขาจะตีก่อนเขาแน่ไหมแล้วเหลือแค่ยี่สิบห้านะทุกคนอ่ามาดูจังหวะสวยๆนะทุกคนนะเออจังหวะสวยๆอ่ะจังหวะนี้แบบเอาเอ่อไข่ลุ้นนะฮะว่าไม่ตายแน่นอนยังไงก็ไม่ตายถ้าไม่ขี้นะฮะนี่ฮะจังหวะเธอไม่ขี้นะฮะนี่ฮะจังหวะมันขี้นะทุกคนแล้วมันก็จบไปเลยนะครับโอ้โหคือถ้าไม่ขี้เนี่ยคือยังไงก็ไม่รอดแน่นอนครับพี่แบบลุ้นแบบขี้อย่างเดียวนะฮะ จังหวะสวยๆนะครับทุกคนเออโอเคก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมไปแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าไปเจอกันใหม่นะครับกับ Axie Infinity นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย